โอเคครับเพื่อนๆ ก็ตอนนี้ ยืดเส้นยืดสายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะ ออกไปวิ่งตาม ตารางซ้อมนะ ก็เดือนนี้เข้าสู่เดือนสิงหาคม แล้วก็ตารางซ้อม ที่จะไปพิชิตบางแสน 12 ก็มีการเพิ่มระยะทางขึ้นมานะครับ จากวันธรรมดานะครับที่เราใช้สูตร 585 นะก็จะเป็น 88 นะครับ แล้วก็ในช่วงวันอาทิตย์นะครับที่เราจะวิ่งลองรันก็จะเป็น 16 กับ 18 กิโลนะก็เพิ่มมาพอสมควรนะใครที่ยังไม่ได้ซ้อมเนี่ยมาเริ่มซ้อมเดือนนี้ก็ยังพอมีเวลานะครับ เพราะว่าถ้าพูดถึงเรื่องของระยะสะสมเนี่ยก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับ ก็ใครที่ยังไม่ได้ซ้อมรีบๆเลยนะ เพราะว่าเดี๋ยวเดือนหน้าจะมีความเข้มข้นมากกว่านี้ ถ้าไม่ได้เตรียมพร้อมก็ จะมีผลสำหรับเดือนหน้านะครับ ในการที่จะซ้อมที่มันจะเพิ่มความยากมากขึ้นนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของการวิ่งนะครับในระยะ 10 ไมล์นะระยะ 10 ไมล์ก็คือระยะประมาณ 16 กิโลนะซึ่ง 10 ไมล์จริงๆ ในบ้านเราก็มีแข่งขันวิ่งนะครับ อย่างของ Super Sport เนี่ย ก็เป็นระยะที่วิ่งแล้วรู้สึกว่าสนุกสนาน แล้วก็ 10 ไมล์เนี่ยเป็นระยะที่ผมเรียกว่าเป็น base ดีกว่าในการซ้อมวิ่ง long run นะครับคราวนี้เดี๋ยวเราจะมาดูประโยชน์กันว่าการที่เราฝึกวิ่ง 10 ไมล์บ่อยๆเนี่ยมันจะมีประโยชน์อะไรกันบ้างนะครับ แต่ตอนนี้นะเวลา 10 โมงแล้วเพิ่งมาที่สวน <laughs> ไม่เป็นไรครับ ผมก็สามารถที่จะวิ่ง ในช่วงไหนก็ได้นะ เพราะว่าทำงานอิสระนะครับ ก็เดี๋ยวจะต้องไปวิ่งนะ วันนี้วันศุกร์ก็จะวิ่งตามตารางซ้อมก็คือ 8 กิโลก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมาพูดถึงประโยชน์ของการวิ่งในระยะ 10 ไมล์ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับวันนี้มีตัวช่วยนะครับก็คือ PrevoCaps นะครับ ซึ่งนี่ออกแบบเป็นแพ็กเกจใหม่นะ รวมถึงโลโก้ด้วยนะ โลโก้ก็ออกแบบใหม่ด้วย ก็เป็นอิเล็กโทรไลต์ก็จะมีแร่ธาตุอื่นๆ อีกเยอะเลยอย่างเช่นโซเดียม โพแทสเซียม แคลเซียม แมกนีเซียม แล้วก็กรดอะมิโนนะครับ รวมถึง BCAA ด้วยนะครับ ประโยชน์ของอิเล็กโทรไลต์นะครับก็ที่สำคัญเลยก็คือลดความเสี่ยงของการเกิดตะคริวนะแล้วก็เพิ่มความทนทานให้กับร่างกายของเราด้วยนะครับเวลาเราซ้อมวิ่ง long run ยาวๆ หรือ ทำการแข่งขันวิ่งมาราธอนนะครับอิเล็กโทรไลต์มีส่วนสำคัญมากๆนะครับอย่าง PrevoCaps เนี่ยก็บรรจุด้วยกัน 6 แคปซูลนะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มทานตั้งแต่ก่อนวิ่งเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเติม ทุกๆ 30 นาทีถึง 50 นาทีนะครับ ก็สามารถเติมได้นะ แต่วันนี้คงจะทานแค่เม็ดเดียวเพราะว่าเราวิ่งแค่ 8 กิโลเองนะครับ ก็ตอนนี้โอ้แดดกำลังร่มด้วยนะฮะไม่ค่อยมีแดดมีเมฆมาแล้วนะครับ เดี๋ยวขอตัวไปวิ่งก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราแวะมาตรงร่มไม้ตรงนี้ดีกว่านะครับ ก็จริงๆมันก็เป็นที่เดิมนะ <laughs> ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนกับว่าเป็นจุดพักผ่อนหย่อนใจของผมนะเวลาผมมาอยู่ที่สวนนะครับ ก็นั่งประมาณตรงนี้นะฮะร่มไม้ก็ถือว่าโอเคนะครับ วันนี้อากาศค่อนข้างที่จะร้อนมากๆเลยนะ เพราะว่าช่วงนี้เห็นเขาบอกว่า กรุงเทพจะเจอคลื่นความร้อนนะครับ ช่วงหนึ่ง ก็เลยทำให้ ฝนมันขาดช่วงไปสักนิดหนึ่งนะเพิ่งตกเมื่อตอนเช้านะ <laughs> แต่ผมนอนไม่รู้เรื่องนะครับนอนวันนี้ก็นอนตื่นสายด้วยนะครับก็เลยมาที่นี่ช่วงสายๆนะมาวิ่งนะแต่พอมาวิ่งปุ๊บ เราก็เจอเรื่องของสภาพความชื้นนะ อากาศถือว่าค่อนข้างชื้นประมาณเกือบ60% ก็ถือว่าชื้นใช้ได้นะครับแต่ก็พอวิ่งได้นะก็โชคดีที่ว่าวันนี้วิ่งแค่8กิโลนะไม่ได้ หนักสักเท่าไหร่นะครับแล้วก็เดี๋ยววันอาทิตย์นี้ไม่มีงานวิ่งนะเดี๋ยวเราจะไปวิ่งอีกครั้งหนึ่งก็คือวันอังคารก็คืองานวิ่งของ12สิงหานะครับงานวันแม่นะฮะก็ครั้งนี้ลงเพียงแค่10กิโลเหมือนกันคือช่วงนี้ผมค่อนข้างที่จะคล้ายกับว่า ไม่เน้นละนะเพราะว่า ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยวิ่งทั้งฟูลวิ่งทั้งฮาฟนะก็ร่างกายมันก็จะกรอบเป็นเรื่องธรรมดาก็เลยถือโอกาสพักผ่อนบ้างนะพักฟื้นร่างกายนิดนึงไม่เน้นหนักจนเกินไปนะครับก็จะยาวไปถึงนู่นเลยถึงช่วงปลายเดือนเลยปลายเดือนก็จะไปวิ่งที่งานสงขลามาราธอนก็ลงแค่10กิโลเหมือนเดิม <laughs> ลงแค่10กิโลนะครับไม่วิ่งฮาฟนะครับในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ช่วงนี้ก็จะรู้สึกแบบค่อยยังชั่วหน่อยนะไม่งั้นนี่ค่อนข้างที่จะไม่ไหวอ่ะค่อนข้างที่จะกรอบนะกรอบมาตั้งแต่ภูเก็ต100แล้วนะครับแล้วก็มาเจอ ยะลามาราธอนอีกรู้สึกว่าร่างกายมันฟื้นตัวไม่ค่อยทันสักเท่าไหร่วันนี้นะอย่างที่บอกไปอากาศค่อนข้างที่จะร้อนนะครับก็ วันนี้ใส่เสื้อของ Nedao มานะครับเป็นรุ่นกิฟโฟนะน่าจะเป็นรุ่นแรกมั้งก็ถือว่าเป็นเสื้อผ้าที่ช่วยในเรื่องของการระบายอากาศได้ดีนะครับพอดีว่าเมื่อวานเนี่ย มีพนักงานของ Shopee นะครับเขาติดต่อเข้ามานะครับเพราะเขาเห็นว่าของผมเนี่ยผ่านเกณฑ์ในเรื่องของการปักตะกร้าของ Shopee แล้ว แล้วก็เนี่ยเขาอยากจะให้เราแบบเหมือนไม่ใช่เพียงแค่ tie-in สินค้านะครับเขาอยากให้เรารีวิวสินค้าด้วย <laughs> ก็เลย ก็ได้ครับ <laughs> นะก็อย่างเสื้อของ Nedao ตัวนี้จริงๆมันมีหลายรุ่นนะครับก็เป็นเสื้อวิ่งจากแบรนด์จีนนะซึ่ง ให้ความรู้สึกเบานะสวมใส่สบายแล้วก็ระบายอากาศได้ดีนะครับวิ่งรุ่นใหม่ๆเนี่ยจะมี ช่องระบายอากาศที่ค่อนข้างที่จะใหญ่มากๆนะก็จะช่วยในเรื่องของการระบายอากาศระบายความร้อนได้ดีนะแต่นี่ขนาดเป็นรุ่นแรกนะอันนี้รุ่นแรกผมชอบมากโดยเฉพาะสีออกสีน้ำเงินแบบเนี้ยเวลาผมใส่แล้วผมรู้สึกว่าผมดูขึ้นดีนะก็เลยชื่นชอบนะแล้วก็ใส่สบายด้วยสามารถใส่ทั้งซ้อมแล้วก็แข่งก็ได้นะซึ่งจริงๆแล้วมันจะมีแบบเป็นแขนกุดด้วยแล้วก็จะมีแบบเป็นเสื้อกล้ามด้วยนะครับเดี๋ยวผมปักตะกร้าไว้ให้แล้วกันนะครับว่าเพื่อนๆชอบแบบไหนแต่เดี๋ยวปักตะกร้ารุ่นนี้ดีกว่านะเป็นเสื้อแบบมีแขนแบบนี้นะเพราะว่าสามารถสวมใส่แข่งสวมใส่ซ้อมออกกำลังกายรวมถึงสวมใส่ลำลองก็ใส่ได้เช่นกันนะครับโอเคครับมาคุยเกี่ยวกับเรื่องของประโยชน์ของการวิ่ง long run ในระยะ 16 กิโลหรือว่า 10 ไมล์นะครับว่ามีประโยชน์อะไรบ้างนะครับซึ่งถ้าดูตามตารางซ้อมที่ผมแจกให้เพื่อนๆสำหรับการไปพิชิตมาราธอนที่บางแสน 42 นะก็ช่วงเดือนสิงหาคมนะครับในช่วง long run เนี่ยก็จะมีระยะ 16 กิโลกับ 18 กิโลเมตรในช่วงเดือนนี้ ผมถือว่าเป็นช่วงที่อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆโดยเฉพาะนักวิ่งหน้าใหม่ที่ยังไม่ได้ซ้อมวิ่งนะครับ ลุกขึ้นมาซ้อมได้แล้วถ้าจะไปพิชิตบางแสน 42 นะเพราะว่า ช่วงนี้มันก็ยังอยู่ในช่วงที่เรากำลังปูพื้นฐานกันอยู่ถ้าเพื่อนๆไม่ได้ซ้อมในช่วงนี้นะครับแล้วไปซ้อมในช่วงเดือนกันยายนตุลาคมเนี่ย อาจจะซ้อมไม่ทันก็ได้นะดังนั้นตอนนี้ต้องลุกขึ้นมานะครับถ้าดูจากตารางซ้อมของผมที่ผมแจกนะใน Facebook นะเพื่อนๆสามารถที่จะไปเซฟเก็บได้เลยนะครับผมปักหมุดไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะด้วยความที่ว่าผมก็เป็นคนที่ชอบวิ่งในระยะไกลอยู่แล้วนะชอบไปลงงานวิ่ง ในระยะฮาล์ฟมาราธอนแล้วก็ฟูลมาราธอนเนี่ย ผมรู้สึกว่า เวลาเราซ้อมวิ่งในระยะ 16 กิโลหรือ 10 ไมล์เนี่ย เป็น ระยะ long run ที่ผมชื่นชอบมากที่สุดนะเพราะผมรู้สึกว่า มันวิ่งแล้ว เราสามารถที่จะเขาเรียกว่าใส่ความเข้มข้นได้แบบเต็มที่ดีกว่าในระยะ 16 กิโลเราสามารถวิ่งช้าก็ได้หรือว่าวิ่งเร็วก็ได้ดังนั้นเนี่ยข้อดีข้อแรกของการวิ่งในระยะ 16 กิโลหรือ 10 ไมล์เนี่ยก็คือในเรื่องของระยะทางครับมันเป็นระยะ long run ที่ไม่ได้มากจนเกินไปแล้วก็ไม่ได้น้อยจนเกินไปอย่างคนที่วิ่งประมาณ pace 5 pace 6เนี่ยก็จะใช้เวลาอยู่ในสนามนะ ก็ประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่งกว่าๆนะครับ1ชั่วโมงครึ่งหรือว่า1ชั่วโมง40นาทีก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับแล้วแต่ว่า pace จะนิ่งมากน้อยแค่ไหนนะถ้ารวมกับการ warm up แล้วก็ cool down ไว้ด้วยเนี่ยบางทีมันก็จะอยู่ในช่วง2ชั่วโมงแต่ถ้าใครที่วิ่งประมาณ pace 7 pace 8เนี่ยถ้ารวมทั้งระยะการวิ่ง long run กับ warm up และ cool down ไปด้วยแล้วเนี่ยเราจะใช้เวลานะทั้งหมดก็จะอยู่ในช่วงเวลาประมาณ3ชั่วโมงซึ่งมันเหมาะมากสำหรับการที่เราเลือกมาวิ่ง long run นะครับเพราะว่าถ้าเป็นช่วงวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยเรามีเวลาให้กับตัวเองอยู่แล้วนะครับ 2-3 ชั่วโมงอย่างเงี้ยเราอยู่เนี่ยในสวนแบบนี้สบายๆแต่ถ้าเป็นนักวิ่งแนวหน้านะครับนักวิ่ง elite เนี่ยของเขาจะเป็น base เลยนะ 15-16 กิโลบางทีเขาซ้อมในช่วง วันธรรมดา แล้วก็อาจจะมีโค้ชหลายๆสำนักก็จะบรรจุการซ้อมในระยะ 16 กิโลเนี่ยให้กับ นักวิ่งที่จะไป วิ่งพิชิตมาราธอนพูดง่ายๆว่าวันธรรมดาเนี่ยบางทีจะต้องเจอการวิ่งในระยะ 16 กิโลด้วย ก็แล้วแต่สูตรใครสูตรมันนะครับ บางสำนักเขาใช้แบบนี้จริงๆนะก็คือในช่วงวันอังคารวันพุธเนี่ยลองมาวิ่ง long run สักมื้อหนึ่งนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 14-16 กิโลประมาณนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวค่อยไปซ้ำในช่วงวันเสาร์อาทิตย์อีกมื้อหนึ่ง มาต่อด้วยข้อดีข้อที่ 2สำหรับการฝึกวิ่ง long run ในระยะ 16 กิโลหรือ 10 ไมล์ก็คือในเรื่องของความฟิตครับ ถ้าเพื่อนๆฝึกซ้อมวิ่ง long run ในระยะ 16 กิโลบ่อยๆ ทุกๆ สัปดาห์แล้วเนี่ย เพื่อนๆจะมีความฟิตที่จะสามารถวิ่งได้ทั้ง 2 ระยะก็คือระยะมินิมาราธอนและก็ระยะฮาฟมาราธอน สมมุติว่า ในสัปดาห์หน้านะครับ เราจะลงทำการแข่งขันวิ่งในระยะมินิมาราธอน แต่สัปดาห์นี้เราซ้อมวิ่งในระยะ 16 กิโลหรือ 10 ไมล์ก็ไม่ต้องห่วงนะครับ ความฟิตของเราเนี่ยมีเพียงพอนะครับในการวิ่งในระยะมินิมาราธอนหรือว่าประมาณ 10 กิโลเนี่ยในสัปดาห์หน้าสบายๆเลย หรือในระยะฮาฟมาราธอนนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะซ้อมวิ่ง long run นะครับเพียงแค่ 16 กิโลเท่านั้นนะครับ แต่ถ้าในสัปดาห์หน้าเราจะลงทำการแข่งขันวิ่งในระยะฮาฟมาราธอนหรือว่า 21 กิโลเนี่ย เอาจริงๆแล้วร่างกายมันก็มีความฟิตเพียงพอที่จะวิ่งให้ถึงระยะ 21 กิโลนะครับ ถือว่ามันเป็นการ challenge นะครับ ถ้าเราไปดูในตารางซ้อมเมื่อก่อนนะ ตารางซ้อมวิ่งยาวที่สุดสำหรับการซ้อมวิ่งเพื่อที่จะไปพิชิตในระยะ 21 กิโลหรือว่าระยะฮาฟมาราธอนเนี่ยเขาจะวิ่ง long run สูงสุดแค่ 16 กิโลเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็อีก 5 กิโลส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาจะให้เราไป challenge นะครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตจากคลิปวิดีโอของผมเนี่ย เพื่อนๆจะเห็นว่าเวลาพอผมเข้าสู่กมที่ 16 เมื่อไหร่เนี่ย ในบางครั้งผมก็จะ motivate เพื่อนๆรอบข้างว่ามันเหลือ fun run สุดท้ายแล้ว ผมก็จะตะโกนบอกเพื่อนๆนะครับ อ้าว fun run สุดท้ายแล้ว fun run สุดท้ายแล้ว เพื่อที่จะให้เพื่อนๆแบบได้คำนวณนะ ได้คำนวณว่าถ้าเราวิ่ง pace ผมเนี่ยก็จะจบภายในอีกครึ่งชั่วโมงข้างหน้า หรือว่าอาจจะเกินไปสักนิดหน่อยก็แล้วแต่นะครับ ตามความเหนื่อยล้าของเรานะครับ จากประสบการณ์ของผมที่วิ่งในระยะฮาฟมาราธอนมาก็เยอะเนี่ย ผมรู้สึกว่าจริงๆแล้วเราไม่จำเป็นที่เราจะต้องไปซ้อมวิ่ง 21 เพื่อที่จะไปพิชิต 21 นะ เราสามารถซ้อมเพียงแค่ 16 กิโลแล้วไปพิชิต 21 กิโล มันมีแรงนะ มันมีแรง มันเหลือเฟืออยู่แล้วนะครับ เพียงแค่ว่าในช่วงที่เราซ้อม long run 16 กิโลเนี่ย เราควรจะซ้อมด้วยความเข้มข้นนะครับ ไม่ใช่แบบว่า วิ่งวิ่งเดินเดิน <laughs> วิ่งเดินเดิน ควรที่จะเน้นนะให้สามารถวิ่งต่อเนื่องได้ถึง 16 กิโล อาจจะหยุดพักดื่มน้ำบ้างนะ ก็แบบเหมือนเราจำลองนะว่าถ้าเวลาเราไปแข่งขันจริง เราก็จะต้องหยุดดื่มน้ำในช่วงกมที่ 2 กมที่ 4 อะไรแบบนี้ อันนี้สามารถที่จะซ้อมได้ แต่ไม่ใช่แบบว่า วิ่งไปสักพักพอเหนื่อยแล้วก็หยุดอะไรแบบนี้นะดังนั้นไม่ต้องห่วงนะครับถ้าเพื่อนๆซ้อมวิ่ง long run ประมาณ16กิโลทุกๆสัปดาห์เนี่ยก็จะสามารถที่จะวิ่งได้ทั้ง2ระยะนะครับทั้งมินิมาราธอนแล้วก็ฮาฟมาราธอนนะครับ มาต่อด้วยข้อดีข้อที่3สำหรับการซ้อมวิ่ง long run ในระยะ16กิโลหรือ10ไมล์นะครับก็คืออาจจะช่วยทำให้สมองของเราเนี่ยไม่จดจำความคุ้นชินเดิมๆนะครับอันนี้เหมาะสำหรับคนที่เป็นนักวิ่งหน้าใหม่นะครับที่กำลังจะอัพตัวเองนะครับจากการวิ่ง10กิโลหรือว่าระยะมินิมาราธอนเนี่ยไปสู่ในระยะฮาฟมาราธอนหรือว่าฟูลมาราธอนในอนาคตนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่มันจะมีปัญหาแบบนี้ครับเวลาลงทำการแข่งขันวิ่งในช่วงแรกเนี่ยในสมองเรามันจะจดจำนะครับมันจะคุ้นชินวิ่ง10กิโลก็พักแล้วนะครับก็เลยทำให้เวลาเราอยากจะเพิ่มระยะเรามักจะมีปัญหาในการวิ่งในช่วงกม.ที่ 11-12 เพราะว่าพอหลังจากที่เราวิ่งครบ10กิโลแล้วเนี่ยด้วยความที่ว่าสมองมันจดจำกับการวิ่งมินิมาราธอนหรือว่าระยะ10กิโลบ่อยๆเนี่ยมันจะหยุด <laughs> มันจะหยุดอยู่ตรงนั้นเรียกว่ามันเป็นปีศาจเลยดีกว่ามันเป็นปีศาจที่จะหยุดยั้งทำให้เราเนี่ยไม่สามารถไปต่อได้นะครับหลายๆครั้งผมก็จะเหนื่อยกับกม.นี้นะครับแต่ถ้าเราฝึกบ่อยๆในการวิ่งในระยะ16กิโลเนี่ยมันจะทำให้สมองเราไม่จำพอสมองเราไม่จำเนี่ยมันก็จะทำให้เราสามารถที่จะก้าวข้ามผ่านกำแพงกม.ที่ 11-12 ได้อย่างสบายถ้าเพื่อนๆฝึกบ่อยๆเหมือนผมเนี่ยผมจะรู้สึกว่าผมไม่มีปัญหาเลยเวลาเจอกม.ที่ 11กม.ที่ 12เนี่ยก็คือสามารถที่จะวิ่งต่อเนื่องได้เรื่อยๆซึ่งตรงนี้ผมถือว่าในระยะ16กิโลมันเป็นกุญแจสำคัญเลยนะครับที่จะทำให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะต่อยอดในการวิ่งในระยะที่มันไกลขึ้นได้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นในระยะฮาฟมาราธอนหรือว่าระยะฟูลมาราธอนนะครับแล้วมาถึงข้อสุดท้ายแล้วนะครับของข้อดีของการซ้อมวิ่งในระยะ long run นะครับ16กิโลหรือ10ไมล์นะครับก็คือเป็นระยะที่ ไม่ค่อยส่งผลต่อการบาดเจ็บสำหรับนักวิ่งนะครับซึ่ง ข้อนี้เนี่ยมันจะเกี่ยวเนื่องมาจากข้อแรกแล้วก็ข้อที่2ด้วยนะครับก็คือข้อแรกเนี่ยเป็นระยะ long run ที่ไม่มากจนเกินไปแล้วก็ไม่น้อยจนเกินไปก็ช่วยส่งเสริมในเรื่องของความฟิตของเราด้วยดังนั้นเมื่อเรามีความฟิตที่ดีอยู่แล้วเนี่ยอาการบาดเจ็บก็ไม่ค่อยเกิดนะครับเราสามารถวิ่งในระยะ16กิโลได้ทุกๆสัปดาห์ซึ่งข้อนี้ผมเห็นด้วยนะเพราะว่าโดยส่วนตัวของผมแล้วเนี่ยผมวิ่งระยะฮาล์ฟมาราธอนต่อเนื่องหลายๆสัปดาห์ร่างกายก็ค่อนข้างที่จะกรอบเหมือนกันนะดังนั้นเนี่ยบางทีเราควรที่จะลดระยะบ้างนะครับมาวิ่งในระยะ10ไมล์หรือ16กิโลเมตรเนี่ยก็ถือว่าเป็นระยะที่ชิลๆสบายๆสำหรับผมนะ <laughs> ผมว่าเป็นระยะที่ผมชื่นชอบที่สุดนะวันนี้ก็เลยนำมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับพอดีรีบตัดจบข้อ4นะเพราะว่าพี่เขากำลังจะตัดหญ้านะครับก็มาพูดถึงรองเท้าที่ใส่ในวันนี้นะครับก็จะเป็น Hoka RocketX3 นะครับซึ่งเป็นรองเท้าแนว Super Shoes นะครับที่ มีจุดเด่นในเรื่องของความมั่นคงนะเพราะว่านี่ตรงพื้นบริเวณตรงนี้นะ ก็จะเป็นพื้นแบบเรียบๆเลยไม่ได้มีความโค้งนะครับก็เลยทำให้ช่วยในเรื่องของการรักษาความมั่นคงได้อย่างดีเลยนะครับแล้วก็ในส่วนโค้งข้างหน้าตรงนี้นะครับก็จะมีส่วนโค้งที่จะช่วยทำให้เรากลิ้งเท้าไปข้างหน้าได้ง่ายด้วยนะครับแล้วก็ตอนนี้ใส่มาประมาณ30กิโลแล้วนะครับก็รู้สึกว่าตัวโฟมเนี่ยค่อนข้างที่จะนุ่มขึ้นนะแต่เดี๋ยวเราค่อยรอให้ครบผ่าน100กิโลไปก่อนแล้วค่อยกลับมารีวิวกันนะครับ โอเคครับวันนี้ก็คงจะมีแต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับก็หวังว่าข้อมูลที่ผมได้นำเสนอให้กับเพื่อนๆไปในวันนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆได้สามารถลองไปปรับใช้นะครับในการซ้อมของเพื่อนๆนะครับแล้วก็หวังว่า ในวันที่ 9 พฤศจิกายนนะครับในการแข่งขันวิ่งที่งานบางแสน 42 นะครับเพื่อนๆทุกคน น่าจะประสบความสำเร็จทุกๆคนนะครับก็วันนี้ก็คงจะมีแต่เพียงเท่านี้แล้วครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วเราค่อยพบกันใหม่เจอกันที่เส้นชัยครับสวัสดีครับไปแล้ว